ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูฟ้าหลังฝนที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงกันหน่อยนะครับคือตอนนี้เนี่ยประกาศปิดท่องเที่ยวไป
ค่ะ
6 เดือนเพราะว่าเผชิญกับไฟป่านั่นเองนะครับหลังไฟมอดไปนะครับช่วงนี้มีฝนตกลงมาด้วยสภาพฟ้าหลังฝนเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
ทางเพจอุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้โพสต์ภาพฟ้าหลังฝนบนภูกระดึงนะครับแล้วก็เขียนข้อความบอกว่ามีฝนตกลงมาติดต่อกัน2วันก็คือวันที่ 4-5 มีนาคมที่ผ่านมาทำให้สภาพอากาศบนเขาในตอนนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วยทะเลหมอกและความชื้นช่วยให้สภาพป่าที่ถูกไฟไหม้กลับมาฟื้นฟูตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งหลังมีการเผยแพร่ภาพชุดนี้ออกไปนะครับก็มีหลายท่านเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะครับแสดงความเห็นโดยระบุว่าจะรอวันกลับมาสวยงามดังเดิมของภูกระดึงแล้วก็จะกลับไปเที่ยวอีกครั้งสัญญาก่อนหน้านี้ครับที่ภูกระดึงแห่งนี้นะครับเผชิญกับไฟป่าครั้งใหญ่ในช่วงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสาเหตุเนี่ยเกิดจากการเผาไหม้ด้านล่างแล้วเชื้อไฟเนี่ยมันปลิวกระจายขึ้นไปบนยอดภูกระดึงครับเจ้าหน้าที่ในช่วงนั้นเนี่ยต้องช่วยกันนะครับดับไฟข้ามวันข้ามคืนอย่างเหน็ดเหนื่อยจนสถานการณ์เนี่ยมันคลี่คลายแล้วก็มีการเฝ้าระวังกันอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้ก็คือยื ดเส้นนะฮะตอนนี้ผมก็ช่วย
ต่อมาอุทยานแห่งชาติภูกระดึงได้ประกาศแจ้งปิดการท่องเที่ยว
เขาจับหน่อยนะฮะ นี่ครับเจ้าหน้าที่นะครับ
บนยอดภูกระดึงตั้งแต่
ตอนนี้ไฟโอ้โห
1 เมษายนถึง 30 กันยายนปี
เนี่ยผมอยากจะแช่งมันเหลือเกินในพวก
2563 นี้เนื่องจากผลกระทบของไฟป่าและภัยแล้งทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศป่าสนเขาเป็นพื้นที่กว้างปริมาณน้ำฝนในช่วงที่ผ่านมามีน้อยครับส่งผลให้ปริมาณน้ำกักเก็บเพื่อใช้รองรับและบริการนักท่องเที่ยวก็มีไม่เพียงพอดังนั้นเพื่อลดผลกระทบตรงนี้แล้วก็ลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อทรัพยากรและการท่องเที่ยวจึงขอปิดการท่องเที่ยวแล้วก็พักแรมในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ
จะเดินไปนะครับผมเพื่อจะให้รู้ว่า
สำหรับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงแห่งนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดเลยครับถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตตลอดกาลของเมืองไทย
ระยะทางของป่าที่โดนเผาผลาญไปเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่หลังแปรนะผมต้องบอก ย้ำว่าตั้งแต่หลังแปรนะครับผมตอนนี้
มียอดภูกระดึงที่ตั้งอยู่บนความสูง
ดูนะครับ อันนี้คือเจ้าเนี่ย
1,288 เมตรจากระดับน้ำทะเลนักท่องเที่ยวต้องเดินเท้านะครับขึ้นไปบนยอดภู
ตอนนี้ก็คือยื ดเส้นนะฮะตอนนี้ผมก็ช่วย
นะครับคือต้องเดินเท้าระยะทางเกือบ
เขาจับหน่อยนะฮะ นี่ครับเจ้าหน้าที่นะครับ
10 กิโลเมตรครับก็ขึ้นไปจะได้ชมความสวยงามจากด้านบน
ตอนนี้ไฟโอ้โห เนี่ย ผมอยากจะแช่งมันเหลือเกินในพวก
ยอดภูกระดึงนั้นมีลักษณะเป็นหน้าผาตัดกว้างใหญ่ลักษณะรูปหัวใจหลายคนยอมลำบากเพื่อที่จะเดินไปถ่ายรูปเคียงคู่กับป้ายที่เขียนว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงแล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือการชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าที่ผานกแอ่นท่ามกลางทะเลหมอกอันสวยงามชมพระอาทิตย์ตกดินในยามพลบค่ำที่สวยงามไม่แพ้กันครับ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เรายังมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะครับ